ใครที่หาร้านเติมเกมอยู่นะครับ ร้านนี้เลย ร้าน Lexis Shop รับบริการฟาร์ม Blox Fruits King Legacy แถมยังรับกด game pass และผลปีศาจอีกด้วย ยังมีกด game pass Anime Fighter ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม ตอนนี้ช่อง Hilly X นะครับ มีระบบสมัครสมาชิก member แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะครับผม
You make me move, you make me dance, you make my heart beat, beat.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Hilly X ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นออสตาจากกากไปเทพนะครับ ใน EP ที่ 6 แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กด sub กดแชร์กันมานะครับผม ตอนนี้นะครับยอด subscribe เนี่ยคือ 11,400 ละอ่ะเป็นไง คือผมนี่แบบโอ้โหเช็คทุกจะชั่วโมงเลยคุณผู้ชมเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเราไม่ลงคลิปเนี่ยคนจะกด sub กันมากี่คนนะครับก็ผมลองไปดูค่าเฉลี่ยมาแล้วนะครับ ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ จะมีคนกด sub มาเนี่ย 120 subscriber นะครับ หลังจากที่ลงคลิปไป โอ้โห ก็คือเยอะมากเลยนะ คือจนตอนนี้11,000แล้วอ่ะ 11,000 แล้วอ่ะ โอ้โห ไม่คิดว่าจะมีคนกด sub มากันเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แต่ว่าพวกเองอ่ะกด sub แล้วไม่มาดูกันเว้ย เออ นี่แหละ มันเสียใจตรงนี้แหละ คือแบบผมจะร้องไห้ คนกด sub 10,000แต่คนดูคลิป 5,000 6,000 พอพอพอเลิกดราม่า <laughs> ดราม่าเป็นเรื่องใหญ่โตกันเลยทีเดียว โอเคครับ ใน EP ที่ 6 นี้นะครับ ผมก็ตั้งใจนะครับ จะเล่น story mode ขำๆนะครับ สัก 4 ตา แล้วก็ไปลง off ลง infinite ลงนู่นลงนี่นะครับ ลงแบบยิบๆย่อยๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับใน EP นี้ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นแบบจริงจังเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า EP นี้เนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะ เพราะเวลแค่ 60 นะครับ คงจะไม่เล่นจนถึงเวล 70 เนาะ เพราะว่ามันจะเลเวลเยอะเกินไปเพิ่มเร็วเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะ EP ไม่ถึง 15 EP นะครับ ผมตั้งใจเนี่ยซีรีส์นี้นะครับจะถึง 15 EP ไม่เกิน 15 EP นะครับ กว่าคลิปมันจะไม่มีอะไรนะใน EP ท้ายๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลงเอา off เลยไหมหรือว่าเราจะไปเล่น story mode ชิวๆก่อนละกัน อ่ะผมไปเล่น story mode ชิวๆดีกว่านะครับ เพราะว่าเนี่ยผมรอตู้รีนะครับ เอ้ยไม่เอาดีกว่าว่ะ ไม่เอาไม่เอา ผมไปเล่น farming ดีกว่า จะได้เพชรนะครับ เอามาสุ่มรอตู้รีด้วย โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องเล่น Extreme นะครับเพราะว่าไม่น่าไหวนะครับ โอเคเล่น normal ปกติเนาะ แล้วเราก็วางบูมาไป ครั้งนี้เรามีออฟลดเงินนะครับ ใส่กับบูมา บูมาจะเลเวล100ละ ในเดี๋ยวใน EP เนี้ยผมจะทำบูมาเวล120 เลย เวล150 นี่คือน่าจะเป็นเลเวลที่เยอะที่สุดในเกมแล้วเนาะ หรืออาจจะมีเพิ่มหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เวล170 หรือยังเนี่ยเกมเนี้ย อัพเลเวลได้170หรือยังน่าจะยังนะครับ ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยนะคุณผู้ชม โอ้โห ผมไปดูคอมเมนต์นี่คือแบบเยอะมาก แนะนำวิธีการเล่น Blox Fruits นะครับ แล้วก็บอกอะไรต่างๆ เกี่ยวกับในคลิป จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะสำหรับ Blox Fruits นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะที่แนะนำกันมานะ จริงๆเนี่ยผมเนี่ยจะไปหาข้อมูลเองก็ได้เว้ยคุณผู้ชม แต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากหานะครับ มันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อเกินไป ถ้าเรารู้ทุกอย่างนะครับ มันก็เอ้ยผมอัพมาบูมาไม่ได้โมเตโม <laughs> ผมกดอัพบูมาไม่ได้นะมันเป็นบั๊กคือก็อารมณ์เหมือนแบบว่าคุณผู้ชมเนี่ยรู้ทุกอย่างแล้วแบบไปเล่นเนี่ยมันก็รู้สึกน่าเบื่อใช่ปะ แต่ All Star นี่ไม่นับนะครับเพราะว่า All Star เนี่ยต่อให้รู้ทุกอย่างนะครับมันก็ไม่ได้น่าเบื่อเท่า Blox Fruits นะครับถ้า Blox Fruits เนี่ยความรู้สึกผมนะถ้ารู้ทุกอย่างนะครับมันจะดูน่าเบื่อไปก็คือแบบเอ้ยผลนี้ดีกว่าผลนู้นดีกว่าวิธีเล่นแบบนี้ดีกว่าวิธีต่อสู้แบบนี้ดีกว่านะครับใช้แบบนี้ โจมตีแบบนี้ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเนี่ยจะไม่ค่อยดูน่าสนใจนะครับมันจะดูไม่มีมิตินะครับสำหรับผมนะความคิดผมนะถ้าเรารู้เยอะเกินไปก็อารมณ์เหมือนแบบเราเนี่ยรู้ว่าวันพีซคืออะไรก่อนที่จะถึงตอนจบ ใช่ปะใครที่ดูวันพีซมาก็น่าจะรู้นะครับตอนที่อุซปนะครับถามว่า วันพีซคืออะไรแล้วลูฟี่หัวร้อนคืออารมณ์นั้นเลยคุณผู้ชมผมเนี่ยเป็นลูฟี่เลยก็คือถ้ารู้ก่อนรู้แบบรู้ไปเยอะนะครับกลับมาเล่นเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันไม่น่าสนุกมากเท่าไหร่นะครับคือมันแบบไม่ได้อรรถรสอ่ะเดี๋ยวผมจะอัพบูมาไปยาวๆคือมันบั๊กเว้ยคุณผู้ชมผมกดอัพบูมาไม่ได้ไอตอนแรกอ่ะ อีกนิดเดียว ตีไป อุ้ยเงินพอดีคุณผู้ชม โอ้โหผมมีเงินอัพบูมาพอดีเลยตัวแอร์มาแล้วช่างมันนะครับเราเห็นเงินก่อนเราเห็นแก่เงินก่อนคุณผู้ชมถ้าเรายิ่งอัพบูมานะครับ ตอน wave ต้นๆได้เยอะ เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับอุ้ยกระตุกอ่ะผมกระตุกมากเลยเนี่ยไม่คอมผมจะระเบิดแล้วผมต้องการคอมใหม่ด่วนตอนเด็กๆกับผมแบบเห็นเพื่อนเล่นโทรศัพท์ไปแล้วผมแบบเอ้ยแม่อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่อ่ะโทรศัพท์เติ้ลช้าแล้วแกล้งนะครับเอาไปทุบทิ้ง ที่ไหนได้มีประกันได้ฟรีได้คืนฟรีได้เครื่องใหม่เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเคลมป่ะได้เคลมนะครับสรุปอดเลยว่าจะได้เครื่องใหม่แต่แม่เอาไปซื้อประกันไอไปเคลมให้นะครับ ก็เลยได้เครื่องเก่า แต่ก็ยังช้าเหมือนเดิมเรื่องอดีตอดีตก็ยังจะเอามาเล่านะผมเนี่ย อุ้ยคุณผู้ชมผมวางตรงนี้ได้แค่6ตัวว่ะอีก2ตัวผมวางไม่ได้อ่ะระยะมันไม่ถึงนะครับอีกนิดเดียวเนี่ยอีกนิดเดียวจริงๆคุณผู้ชม วางไม่ได้นะครับโอเคผมจะวางมั่วๆเลยแล้วกันไม่คิดมากวางกองกันไว้นะครับระยะก็สั้นไปนะผมว่าโอเคไม่โดนตรงนี้นิดนึงนะครับไม่เป็นไรได้อยู่แบบนี้แหละโอเคแล้วคุณผู้ชมระวังตัวแอร์ครบแล้วนะครับตัวจะหลุดเข้าบ้านคุณผู้ชมตัวจะหลุดเข้าบ้านลืมดูนะครับตัวจะหลุดเข้าบ้านแต่ผมอัพพิกโกโลกันบ้านไว้ก่อนโอเคตีไปพิกโกโลโอ้โหเกือบแล้วนะผมเกือบไม่ได้มาดูนะครับคิดว่า จะแพ้แล้วแต่ยังอยู่ยังได้อยู่อ่ะผมวางโทโรกิได้ละ1 2 3 4 5วางไปอ่ะผมวางโทโรกิครบละ โอ้ระยะก็โกงเกินไปปะบางทีอะ ไม่ได้อวยเลยนะเนี่ย แอดมินเกมนี้ไม่ได้อวยเลย5ดาวระยะไกลขนาดนี้ไม่ได้อวยจริงๆเลยนะ ไม่ได้อวยเลยนะเนี่ยไม่ได้อวย นี่ขนาดไม่ได้อวย เฮ้ย ระยะกว้างอยู่นะไกลอยู่นะ70เลยอะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยผมว่าเปลี่ยนมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ผมก็ไปดูคอมเมนต์มานะครับเขาก็บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันก็ใส่ได้นะครับไอออฟอะแต่ว่ามันใส่ไม่ได้แล้วโอเคขอบคุณสำหรับความรู้ใหม่นะครับไอตอนที่มันมาใหม่ๆผมก็ไม่รู้ไงไม่ได้เล่นนะครับคือไอดีหลักผมยังไม่มีเลยไอตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ใส่โค้ดเลย คุณผู้ชมก็ลองคิดดูแล้วกันว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปเล่นนานขนาดไหนนะครับ All Star เนี่ยยกเว้นแบบจะไปสอนคนดูเล่นด่านนู้นด่านนี้นะครับตัวละครใหม่ๆนี่แทบจะไม่รู้เลย ผมว่าตั้งใจนะครับใน EP ที่ 7 เนี่ยผมเนี่ยจะไปเอา ออฟ rate Extreme 1นะครับถ้าไม่ได้ก็น่าจะ EP 8 แต่ EP 9 เนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าผมเนี่ยจะได้ออฟไฟนะครับ EP 8 EP 9 ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ผมเลเวล60ละพอเลเวล75นะครับผมก็จะไปลงในด่าน challenge 1ได้จะเอาออฟไฟนะครับมาใส่กับไอตัวละครตัวนี้มันชื่ออะไรนะพิโกโลพอพิโกโลเรามีออฟไฟใช่ปะเราก็จะเอาไปเล่น rate 1 Extreme ได้ผ่านแบบสบายสบายนะครับแล้วก็หาตัวละคร buff เออร์วินมาใส่แล้วก็หาตัวละคร slow motion หนวดดำเอามาใส่ในทีมก็คือครบละตัวละครที่เอาไปลง rate 1นะครับ Extreme คือหาแค่หนวดดำอ่ะหนวดดำมาหายากสุดแล้วเออร์วินจะตอนไหนก็ได้นะครับผมเฉยๆกับเออร์วินนะแต่หนวดดำนี่หายากนะครับคือ5ดาวกับ6ดาวไม่ค่อยมาคือ5ดาวหนวดดำกับ5ดาวหนวดขาวไม่ค่อยได้มาสุ่มนะตอนที่ผมได้เออร์วินใหม่ๆนี่คือผมโคตรดีใจอ่ะเพราะว่าผมเห็นเพื่อนมีเออร์วินเนี่ยผมไม่มีเออร์วินผมก็เลยแบบ damage เราไม่เยอะเลยไม่สู้เพื่อนโอเคเราพูดเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอน wave ท้ายดีกว่านะครับว่าจะได้กี่ wave แล้วก็ damage ได้เท่าไหร่นะครับผมว่าน่าจะได้200เชื่อผมปะ200คุณผู้ชมครับผมประมาทตัวแอร์เกินไปครับ <gasps> ตัวแอร์หลุดเราเล่นในออฟไม่ไหวจริงๆว่ะคุณผู้ชมตัวแอร์มันเลื่อน1ล้านนะครับนี่คือ wave 40เองนะ ปกติมันไม่ถึง1ล้านนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไม่ทำไมมันถึง1ล้านเลยวะเนี่ยตัวพวกเนี้ย แล้วตู้เลยมาเนี่ย เฮ้ยโซโล4ดาวจะทำ5ดาวดีไหมแต่5ดาวมันก็ไม่ค่อยได้เก่งนะครับแล้วก็ตู้วายเป็นนามิแล้วก็เจ้า โกฮังใช่โกฮังนึกชื่อไม่ออกได้แม damage 250กว่าๆใช่ เราลองรับ quest ดูสิ มาได้ 1,900 ไม่ถึง 2,000 โอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นใน Infinite Mode แล้วกันผมจะเล่นในของด่านเอ้ยอันนี้ด่านอะไรเฮ้ยเดี๋ยวมีด่านดาวนาเมะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปลงนะครับเฮ้ยมีอีกปะมีด่านแปลกๆอีกปะเนี่ยเอ้ยอันนี้ด่านอะไรอ่ะอ๋อพีระมิดนะครับจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นประธานบริษัทนะครับเห็นเขาเล่นกันบ่อยนะจริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท คุณผู้ชมผมเตะปลั๊กคอมนะครับคอมดับเลยเปิดมาใหม่ กำลังจะวางตัวละครเลยเมื่อกี้โอเคเรามาต่อกันดีกว่านะครับดาวนาเมกอยู่ไหนผมอยากรู้มันเล่นยังไงวะด่านเนี้ยมีด่านนี้ด้วยโคตรเท่มันจะเป็นยังไงวะไหนลองเล่นสิผมอยากรู้ <laughs> เมื่อกี้กดเข้าไปในเกมแล้วนะครับกำลังจะเดินเลยกำลังจะวางตัวละครเลยนะครับเตะปลั๊กคอมเรียบร้อยครับคอมดับโอเค อุ้ยด่านกว้างอยู่นะเดี๋ยว อย่าบอกมันออกมาสองฝั่ง What เดี๋ยว คุณผู้ชมมันออกมาสองฝั่งเหรอ <laughs> ผมเพิ่งเคยเล่นด่านนี้นะผมไม่รู้นะครับมันออกมาสองฝั่งเลยได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่ วางไปแบบนี้ตัวนี้ปรับเป็น large ตัวนี้ก็ปรับเป็น large นะครับโอเค สมบูรณ์แบบ คุณผู้ชมดินผ่านแล้วตอนนี้สมบูรณ์แบบนะครับ ด่านนี้ออกแบบโดยโจ๊กเดอะฟูคนนี้ผมเห็นออกแบบหลายด่านอยู่นะแล้วก็ Enculic Mark เป็นไง สำเนียงการอ่านภาษาปากีสผม สุดยอดปะล่ะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยนะครับไม่น่าจะมีหลุดแล้วคุณผู้ชมชิวๆละเราอัพบูมาอย่างเดียวนะครับ เนี่ยเราสามารถวางโกคูโรเซ่ตรงนี้ได้ กับตรงนี้ แบบมาต่างระดับกันนะครับ โคตรดี คุณผู้ชมมาได้ wave 53แล้วว่ะเฮ้ยนี่เราคือมา wave 50ได้แล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ผมว่าน่าจะแพ้ตั้งแต่ wave 56 57นะครับผมว่าไม่เกิน56อ่ะมอนมาขั้นอย่างดีละน่าจะ54หรือเปล่าหรือยังไง หรือยังไงอุ้ยเริ่มมีต้นหนุนแล้วนะครับ เริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะครับเริ่มเป็นแสนเริ่มเป็นล้านอย่างนี้ใครจะไปตีไหววะน่าจะไม่รอดไม่นะ น่าจะไม่รอดนะครับ wave 55แน่ๆอีกทีเดียวตีเอ้ยยังได้อยู่สวย wave 55ว่ะ55 9ละ โหตอนนี้ตี 1แล้วคุณผู้ชมผมคงต้องไปอัดคลิปตอนบ่ายไม่ก็ตอนเที่ยงของพรุ่งนี้นะครับ เรียบร้อยหลุดเข้าบ้านไปแล้ว โอเค น่าจะประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปต่อกับพรุ่งนี้ดีกว่าแล้วคือแบบตอนประมาณ6 โมงเว้ยคุณผู้ชม 6-7 โมงเนี่ยครับเจนอตเข้ามา5 ดาวแล้วผมไม่ได้ซุมไว้ผมตื่นไม่ทันนะครับผมตื่นตอนประมาณ7 โมง 7:50ตอนนั้นตู้เจนอตยังอยู่นะครับแต่ว่าผมเนี่ยลีลานะครับนอนดิ้นไปนอนดิ้นมานะครับจนสุดท้าย8 โมงกว่าๆผมออกไปดูDiscord นะครับสรุปว่าเจนอตเพิ่งผ่านไปตู้ที่แล้วเราเล่น normal mode ดีกว่าแล้วก็วางบูมานะครับวางไว้ตรงนี้แล้วกันชิวๆนะครับไม่ต้องคิดมากวางแบบมั่วๆเลยอย่าใกล้ถนนก็พอนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะวางไอ้เจ้าโกคูโรเซ่นะครับวางไว้ตรงนี้ดีปะหรือว่าวางไว้ตรงไหนดีคุณผู้ชม ตรงไหนคุ้มๆอ่ะผมว่าตรงนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินบูมายาวๆเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาลองวางตัวละครอีกทีนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไปสูงสุดกี่ wave นะได้กี่ damage นะครับแต่ผมว่าขอ300 damage M ผมก็ดีใจแล้วคุณผู้ชม wave 58 แล้วครับคุณผู้ชมคิดว่าผมเนี่ยจะไปถึง wave 60 หรือเปล่าตัวแอร์เลือด 200,000 หรือ 2 ล้านวะเนี่ยมันออกมาแล้วนะครับตอนนี้คือ wave 58 แล้ว โอ้โห damage 200M แล้วนะครับไม่ถึง 300M นะผมตั้งเป้าไว้ว่า 300M นะครับแต่ไม่ถึงว่ะไม่เป็นไรนะครับไม่ถึงก็ไม่เป็นไรโอเคเราทำเต็มที่แล้วนะครับน่าจะหลุดใน wave 60 นะขอ 60 นะเราจะได้ quest เพชรอีก quest นึง ตอนนี้ก็ตู้ใกล้รีแล้วนะครับอีก 5 นาทีผมน่าจะจบทันอยู่นะครับโอเคใกล้ตายแล้วไอ้พวกนี้ damage 300M นะครับ 310 กว่าๆนะครับ320 แล้ว แล้วก็จบไปที่ wave 60 นะครับโอเคได้ตัว MVP มา 6 ตัวนะครับเย้ เราไปสุ่มเอาหนวดดำกันดีกว่าคุณผู้ชมเอ้ยหนวดขาวสิหนวดดำเลยล่ะเย้ในที่สุดเราก็จะได้หนวดขาวนี่ครับมาประดับบารมีของเรา อ่ะการันตีพอดี 2,700 นะครับมาสุ่มเลยสุ่มถูกตู้ปะเนี่ยถูกตู้นะครับ โอเค อุ้ย ทีเดียวได้เลยครับเฮ้ยคุณผู้ชมทีเดียวผมได้เลยอ่ะ มันเกินไปเป้าครั้งเดียวเลยนะครับได้เลยเดี๋ยวนะผมสุ่มหาเอาไอ้นี่ดีกว่า อ่ะผมเอาไอ้ตัวนี้ดีกว่า เออได้มาแล้วไม่รู้เก่งหรือเปล่านะแต่ตัวนี้น่าจะดีกว่าไอโกคูโรเซ่นะครับอ่ะเอาออกเลยไม่รู้ตีแอร์หรือเปล่านะเอามาใส่ก่อนนะครับในทีมไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่าแต่ฉันอยากได้ ผมลืมกด ถ่ายรูปไว้เลย <laughs> ผมลืมกดถ่ายรูปไปเลยนะครับ อะไรวะตอนที่ผมได้นะตอนนี้ยังเวล60อยู่เลยอะทำไมเวลขึ้นช้ามากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีเพชรกี่เพชรนะแต่ผมขอรับเพชรแป๊บ โอเคครับได้เพชรมาประมาณ 1,200 นะครับเฮ้ยถือว่าได้เยอะอยู่นะโอเคแล้วก็ตู้ยังไม่เปลี่ยนนะครับตอนนี้ผมใช้ไอ้ตัวนี้แทนโกคูโรเซ่ตัวแจกละไอ้ตัวนี้นะครับไม่รู้ว่ามันตีตัวแอร์หรือเปล่าเราต้องไปหาข้อมูลแป๊บนะครับเดี๋ยวรอดูตู้ก่อนอีก0 นาทีตู้จะมาแล้ว เฮ้ยตู้ใหม่มันจะมาเนี่ย อูซบนะครับแล้วก็ตู้วายเป็นเอ้ยไอตัวนี้มันโหดเปล่าวะไอผมสุ่มดีกว่า สุ่มได้ปะเนี่ยถ้าได้ก็ได้นะครับผมอยากได้ไอโบลี่อ่ะโบลี่3ตัวเฮ้ย ได้โอเคผมได้โบลี่3ดาวมาเอ้ย4ดาวมา3ตัวแล้วนะครับสามารถทำโบลี่5ดาวได้แล้วคุณผู้ชมนี่โอ้ผมคิดถูกมันอาจจะทำโบลี่5ดาวเนี่ยมันใช้ออฟเยอะมากนะครับอาจจะเอาเพชรไปซื้อนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้เพชรหรือว่าจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอหาข้อมูลแป๊บนะครับว่าไอ้2ตัวนี้นะครับมันตีแอร์หรือเปล่าผมก็ลืมเหมือนกันไอ้2ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บนะ คุณผู้ชมมันไม่ตีแอร์สักตัวเลย2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครยืนพื้นหมดเลยนะครับรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเก่งนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้เฉยๆนะครับผมไปดู stat มาคร่าวๆแล้วแหละโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นstory mode ดีกว่าคุณผู้ชมเราจะเล่นใน story mode ถัดไปเลยนะครับ story mode ของอะไรเอ่ยด่านที่9แล้วหรอเฮ้ยมาไวเหมือนกันนะเนี่ยด่านที่1นะครับสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้จากเรื่อง7บาปนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ7บาปหรือเปล่าวะหรือ Fairy Tail วะอ๋ออันนี้ Fairy Tail นะครับอันนี้7บาปนี่7บาปโอเคด่านนี้น่าจะ7บาปนะคุณผู้ชมน่าจะใช่นะครับด่านที่49นี่ครับด่าน7บาปด่านแรกนะครับเราไปดูซิเราจะสู้กับตัวอะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันตัวกันแอร์เราใช้โกคูโรเซ่น่าจะไหวอยู่เนาะ ไม่รู้ว่ามันเผาหรือเปล่าในตัวเนี้ย น่าจะไม่เผานะครับเราต้องรอดูนะครับรอดูไอตัววิ่งไม่เผานะครับไอตัวนี้ไม่เผา โอเคเข้าใจนะครับว่ามันไม่เผาเนี่ยจะตายแล้วนะครับลดไปแสนกว่า200,000แล้วเราไป100,000แล้วยังไงตายเหอะตายเหอะ นายไม่มีทางรอดหรอกไม่ใช่นายสิมันเป็นผู้หญิงเธอไม่มีทางรอดหรอกชื่ออะไรชื่อฟลานะครับฟลาย ไฟชื่อไฟ <laughs> ตัวละครชื่อไฝผมอ่านถูกปะเนี่ยน่าจะเวล61เลยนะคุณผู้ชมเราลองไปดูซิเวล61จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะทำให้เลเวล65เลยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลง story mode แบบลับๆนะครับคงไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูเนาะเดี๋ยวจะทำให้ตัวละครนะครับผมเนี่ยเลเวลสัก65แล้วกันเดี๋ยวเรา น่าจะจบ EP นี้ไว้ตรงนี้นะครับ โอเคน่าจะไม่ได้มีเล่นอะไรยาวมากไปเนาะ stun น่ะแต่ไม่น่ารอดนะครับเลือดน่าจะ 500,000 600,000 ในตัวนี้เนี่ยสู้กับเมริโอดัสร่างบ้าคลั่งเรียบร้อยครับผ่านแล้วนะครับสำหรับ story mode 7 บาทไปที่เรียบร้อยตอนนี้ตู้เปลี่ยนแล้วคุณผู้ชมไม่รู้ว่าตู้อะไรมานะครับ มันคือตัวอะไรเนี่ย เดกุนะครับ แล้วก็ นี่มันชื่ออะไรวะโจเซฟใช่ปะหรือโจนาธานน่าจะโจนาธานนะครับถ้าพูดผิดอะไรผิดขออภัยนะคุณผู้ชมโอเคครับสำหรับ EP ที่ 6 ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็เลยประมาณนี้นะคุณผู้ชมเราไปเล่นกันตาสุดท้ายดีกว่านะครับนั่นก็คือ Infinite Mode นะครับโอเคเราเข้าไปเลยไอคนนี้มันเข้าเกมไปละเราสามารถเข้าซ้อนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะวางบูแม่นะครับ EP นี้ ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆคุณผู้ชม EP นี้ เล่นชิวๆนะครับ EP นี้มีพิเศษพิเศษก็ได้หนวดขาวมาให้สุ่มนะครับผมสุ่มไปแล้วเรียบร้อยเล่น normal mode แล้วกันไม่อยาก extreme นะครับกูไม่ผ่านเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มบูมาแป๊บนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราวางตัวละครกันบ้านกันดีกว่านะครับผม โอเคตอนนี้ตัวแอร์หลุดไปละเราก็ปล่อยให้ตัวแอร์ไปนะครับโอเคตอนนี้ผมอัพเกรดตัวละครครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอน wave ท้ายนะครับว่าเราจะได้ไปกี่ wave นะครับ damage เนี่ยตอนนี้มีอยู่10 21M นะครับขอ damage สัก30M แล้วกัน 300M แล้วกัน จะได้เพชรมาประมาณเกือบ 2,000 เพชรนะครับพันกว่าๆนะเดี๋ยวถ้าผมเป็นตัวละครโหดเดี๋ยวผมจะไป PVP เกมนี้ให้ดูนะครับไม่รู้ว่าสมัยนี้เขาใช้ตัวละครอะไรนะสมัยก่อนนี่โหใช้ กิลกาเมส5ดาวแล้วก็ใช้ฟรีเซอร์อะไรอย่างเงี้ยโกคู6ดาวตัวเพิ่มเลือดบ้านหนวดดำเออร์วินอะไรประมาณนี้นะฮะสมัยก่อนตอนแบบมีโหมด PVP มาใหม่ๆนะตอนนี้ก็ชิวๆคุณผู้ชมยังไม่มีตัวหลุดนะครับเดี๋ยวเราไปเจอตอน wave ตึงๆดีกว่าจะได้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับถ้าใน EP นี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดไปขออภัยนะคุณผู้ชมเกมดี มันค้างตอนที่ผมจะชนะแล้วว่าแปลว่าแบบนี้ผมก็ไม่ได้ quest damage นะครับอ่ะคุณผู้ชมดูแล้วกันเกมเหลี่ยมผมเกมมันเหลี่ยมผมคุณผู้ชมดูเอาแล้วกันนะครับเนี่ยผมจะแพ้แล้วเนี่ยถ้าผมปล่อยมอนเข้าบ้านไปนะครับอีกไม่เกิน10วินาทีเนี่ยผมก็ชนะพอผมชนะใช่ไหมผมก็จะได้ quest เพชร damage นะครับแล้วคือเกมมันเหลี่ยมผมนะครับมันไม่ยอมให้ผมเล่นให้จบแล้วก็ค้างแล้วผมก็ไม่ได้ quest เพชร เหนื่อย เหนื่อยใจกับเกมจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเราจะได้ quest เพชร damage หรือเปล่าครับแต่ตอนนี้เนี่ยตู้รีแล้วคุณผู้ชมตู้รีแล้วนะครับรีไป5นาทีแล้วโอ้โหคือแบบเกมโคตรเหลี่ยมครับบอกเลย คือผมอุตส่าห์เสียเวลาเล่นไปตั้ง20นาทีแต่สุดท้ายไม่ได้ quest เพชรนี่คือผมโกรธอ่ะโอ้ ผมไม่ได้เอ้ยผมได้ quest เพชรอยู่นี่ไงผมได้ quest เพชรอยู่นะครับเอ้ยยังได้อยู่นะโอ้คิดว่าไม่ได้ quest เพชรนะครับถ้าไม่ได้ quest เพชรนี่คือผมโกรธมากเลยนะเนี่ยดูซิตู้อะไรมา รอยมัสแตงนะครับ เฮ้ยตู้ไวเฮ้ยผมจะสุ่มตู้ไวผมไม่รอผมสุ่มตู้ไวนะครับผมบอกเลยตู้ไวต้องเป็นของเรา รีบรับ quest เพชรเลยคุณผู้ชมผมอยากได้อะผมอยากได้อิทาจินะครับนานทีมาให้สุ่มผมต้องให้ได้แล้วอะเดี๋ยวอิทาจิมันใช้ตัวละครอะไรบ้างผมลืมอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มไปก่อนนะครับสุ่มไปสัก3รอบได้การันตีไหมเนี่ยไม่น่าจะได้การันตีนะครับต้องเล่นอีกตานะโอเคเดี๋ยวผมไปเล่นอีกตาแล้วกันผมไม่ยอมอ่ะผมอยากได้อิทาจินะครับเฮ้ยผมอยากได้อิทาจิโอ้มันมาตอนนี้พอดีอ่ะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมมีเพชรอยู่ 2,000 นะครับ 2,175 คือผมเนี่ยต้องการเพชรอีกประมาณ520 กว่าๆนะครับเพื่อที่ผมอยากจะสุ่มอิทาจิได้นะครับผมลืมเหมือนกันว่าอิทาจิใช้ตัวละครอะไรนะครับน่าจะใช้ตัวละครจากด่านเบอร์เซิร์กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ผมไม่รอเว้ยคือผมจะไปเล่นอีกตานึงผมไม่ยอมอิทาจิมาพอดีอ่ะผมเกือบปิดคลิปไปแล้วนะครับแต่ดีนะที่เกมมันยังให้ quest เพชรผมอยู่อ่ะคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับโอเคไปอีกตานึงเลย ไออิทาจิ6ดาวนะครับมันตีแล้วแบบมันจะติดไฟกี่ฮิตนี่แหละผมจำไม่ได้แต่ว่ามันน่าจะดีอ่ะไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครมาใหม่ผมอยากได้นะครับอีกนิดเดียวผมก็จะเลเวล64แล้วแต่ผมเล่นอีกสักตาแล้วกันคืออย่างน้อยสุ่มได้1ตัวก็ยังดีนะครับโอเคเดี๋ยวเรารีบเล่นเลยดีกว่านะครับเรารีบเล่นเลยเดี๋ยวเก็บเพชรนะครับ wave 59แล้วคุณผู้ชม damage 230M นะครับไม่ทำไมตอนนี้ damage น้อยกว่าปกติวะปกติมันจะ350นะไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับนี่ไงตัวแอร์มาแล้ว น่าจะได้เพชรประมาณ1,000 กว่าเพชรนะครับในแต่ละตาเนาะปั้ง เข้าบ้านเรียบร้อยได้แค่ wave 60นะครับได้ตัว AP มาเยอะมากเลยโอเคเดี๋ยวเราออกไปสุ่มเอาอิทาจิกันดีกว่าคุณผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเห็นน้องๆเขาบอกว่าที่เขาแยกตู้ X กับตู้ Y เนี่ยเพราะว่าคนที่มาเล่นใหม่นะครับมันจะได้ตัวละครที่ดีเกินไปนะอย่างแบบพวกที่สมัครมาใหม่แล้วก็มาเล่นใหม่อะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้ตัวละครที่เก่งเก่งเกินไปนะเพราะเลยแยกว่าตู้ Y เนี่ยจะเป็นตู้ละครที่ตัวจะดีกว่าตู้ X นะครับส่วนไอ้ตู้ X เนี่ยจะเป็นตัวละครเก่าๆนะครับส่วนน้อยมากๆหรือว่าแทบจะไม่มีเลยก็คือตัวดีๆที่จะมาตู้ X นะครับส่วนน้อยมากๆนะครับหรืออาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไอ้ตู้ X อะที่ตัวดีๆจะมานะครับสมเอาเลยดีกว่า ไม่พูดมากทำเพลง ได้ไหม คันเดียวได้ไหม อุ้ยเฮ้ยผมได้อิทาจิ เฮ้ยถามจริง เฮ้ยดวงวันนี้ผมมาว่ะคุณผู้ชมครั้งเดียวนะครับได้อิทาจิ1ตัวโอเคเดี๋ยวผมย่อยตัวประกอบทิ้งก่อนนะครับโอเคผมจะสุ่ม ค่อยๆกดแล้วกัน โอเคคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นการสุ่มรอบสุดท้ายนะครับ กดสุ่มเลยรอบนี้ต้องได้แล้วแหละเพราะเป็นรอบการันตีนะครับเหลือเวลาอีก6นาทีนี่ไงเราได้แล้ววู้ฮู้ เราแคปรูปไปก่อนนี่โชโดสวยงามเดี๋ยวแคปอีกรูปนะครับเผื่อไว้ โชโดสวยงามครับผมอีก5นาทีตู้ใหม่จะมานะครับเดี๋ยวเราดูตู้ใหม่แล้วกันเดี๋ยวเราดูตู้ซี ตัวอะไร ขอโหดโหดขอโหดโหดขอโหดโหดฉันขอโหดโหดผมว่ารอยมัสไนเนี่ย น่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะมี ออฟนะครับ อนาคต เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้คุณผู้ชม เฮ้ย ตัวดี ตัวดีเดี๋ยวผมสุ่มไว้เลย ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับ รอบสุดท้าย โอเค ไม่น่าได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ถือว่า EP นี้เป็น EP ที่สุ่มตัวละครแล้วกัน เล่น Infinite กับด่าน Story Mode นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมใน EP ที่ 6 นี้นะครับ ก็เล่น Infinite Mode Farming Mode แล้วก็ Story Mode นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเวล 64 แล้วใน EP นี้นะครับ ได้ 5 ดาวมาใหม่อยู่ 4-5 ตัวนะครับ นั่นก็คือไอตัวนี้นะครับ จากเรื่องอะไรไม่รู้นะครับ คนเก่งฟ้าประทานหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันไอตัวนี้นะ แล้วก็อิทาจินะครับได้มา 2 ตัวเป็น 3 แล้วใช่ปะแล้วก็ได้ตัวละครนี้นะครับจากเรื่องบีดนะครับเป็น 4 แล้วก็ได้ตัวละครหนวดขาวจากวันพีซนะครับเป็น 5 ตัวละครที่ได้มาใน EP นี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำโบดี้5ดาวด้วยดีกว่า ถ้ามีเพชรเหลือผมก็จะซื้อออฟมาใส่นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานั่นเองคลิปนี้นะครับคนกดไลค์ถึง 300 ไลค์นะครับผมเนี่ยจะทำ EP ที่ 7 ออกมานะครับ EP ที่ 7 เนี่ยผมก็จะไปเล่นเอาออฟไฟนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่กับพิโกโลนะครับหรือไม่ก็ใส่กับโทโดโรกิเนาะแล้วก็จะเอาพวกโทโดโรกิพิโกโลนะครับเอาไปพิชิตด่าน rate 1 Extreme นะครับโดยใช้คนเดียวนะครับถ้าคนเดียวไม่ไหวผมก็คงจะเล่นกับน้องนะครับน้องใน Discord สักคน 2 คนนะครับเอาไปช่วยแบกเพราะผมไม่มีเออร์วินกับหนวดดำอ่ะนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน EP ต่อไปครับบ๊ายบายครับผม